แซ่บ ตอนนี้ก็ฮ้อนๆ แซ่บ ตอนนี้ก็ฮ้อนๆ นั่นปู เป็นปัญญา ส้มตำมะละกอ แซ่บ ตอนนี้ก็ฮ้อนๆ แต่ว่าบ่มีผัก รอไปอ่ะ นั่นปู กินส้มตำมีประโยชน์เด้อพี่น้อง ไม่อ้วนด้วย ก็หัวเหลืองพี่น้อง ใส่ปู ใส่ปูดอง นั่นปู อาหารหลักนำพี่น้องนะ ส้มตำเนี่ย ขาดบ่ได้ มื้อหนึ่งต้องได้กินส้มตำ ใส่บักกอก แซ่บพี่น้อง แซ่บ เกลือปลาร้า ถ้ากินส้มตำกับของพี่น้อง สิบ่ค่อย น้ำหนักสิบ่ค่อยเพิ่ม ข้าวเที่ยงแต่ว่าเป็นรอบบ่ายพี่น้อง บ่าย ปลาขาว ทอดกรอบๆ แซ่บ แซ่บ ส้มตำพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้อง ส้มตำ ขออนุญาตกินต่อ แซ่บ ขอบคุณที่มารับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ ทำเองแซ่บเองเด้อพี่น้อง ปูนา แต่ว่าบ่มีผัก รอไปแล้ว ข้าวเหนียวก็ฮ้อน แต่นึ่งแล้วพี่น้อง ครับ มันปู แซ่บ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ หลังหวยออก ต้องได้กินส้มตำ ต้องกินส้มตำ เป็นกันนะ ส้มตำมะละกอ แซ่บ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ มาพี่น้อง กินมือ ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้อง ส้มตำ ตำมะละกอ ปูนา แซ่บพี่น้อง แซ่บ ส่วงเลยพี่น้อง มันปู ขออนุญาตกินต่อ แซ่บ ขอบคุณที่มารับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ ส่วงเลยพี่น้อง พี่น้องจ้า หลังหวยออก ต้องได้กินส้มตำ ต้องกินส้มตำ แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนนะ ปลาขาว ทอดกรอบๆ แซ่บ เป็นไง ส้มตำมะละกอ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน แต่นึ่งแล้วพี่น้อง แซ่บ กอกนำ แต่มะกอก อาหารหลักนำพี่น้องนะ ส้มตำเนี่ย ขาดบ่ได้ มื้อหนึ่งต้องได้กินส้มตำ ใส่บักแซ่บ ส้มตำพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อนะพี่น้อง ส้มตำ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน แต่นึ่งแล้วพี่น้อง แซ่บ กอกนำ แต่มะกอก อาหารหลักนำพี่น้องนะ ส้มตำเนี่ย ขาดบ่ได้ มื้อหนึ่งต้องได้กินส้มตำ ใส่บักขนกันนะ ส้มตำมะละกอ หอมๆ นั่นคือ ช่วงแล้วพี่น้อง ปู ทำเองแซ่บเองเด้อพี่น้อง ขออนุญาตกินต่อ แซ่บ ขอบคุณที่มารับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนนะ หลังหวยออก ต้องได้กินส้มตำ ต้องกินส้มตำ มาพี่น้อง กินมือ ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้อง ส้มตำ ตำมะละกอ
ถ้ากินส้มตำกับข้าวพี่น้อง สิบ่ค่อย